ครูขอบคุณตัวเองที่ครูมารวยในยุคนี้ค่ะ และครูสามารถสร้างคนให้รวยได้ง่ายค่ะในยุคโซเชียลครูขอบคุณตัวเองที่พัฒนาตลอดเวลาค่ะ และครูรู้ว่าการที่เราจะอยู่บนโลกที่มันพัฒนาเร็วขนาดนี้เราไม่พัฒนาไม่ได้ค่ะแต่โดยบริษัททั่วไปเนี่ยเขาไม่ได้พัฒนาเขายึดว่าอันนี้มันดีที่สุดแล้วดีที่สุดแล้ว แต่โลกมันเปลี่ยนไง แน่นอนค่ะการปรับเปลี่ยนแผนบริษัทของเขาแต่ละอย่างเนี่ยมันค่อนข้างยากเพราะว่าองค์กรฝังรากอย่างลึกมาเป็นสิบปีร้อยปีครูเข้าใจค่ะ แต่ TSW ของเราค่ะ เราพัฒนานะคะ คุณสังเกตดูได้ค่ะ ตั้งแต่วันที่ระบบเปิดมานะคะ ยี่สิบแปด เมษายนจนวันนี้นะคะ เราเปิดมาเนี่ย เราสร้างผู้นำประสบความสำเร็จนะคะกำไรหลักแสนหนึ่งอาทิตย์รับกำไรหลักแสนเดือนหนึ่งรับกัน สองแสน สามแสน สี่แสน ห้าแสนนะคะ สิบแปด คน ไม่รวมกับคนที่รับกำไรเดือนหนึ่งแสนหนึ่งนะคะ อีกเป็นร้อยๆคน ระบบเราสร้างคนประสบความสำเร็จเยอะมากจริงๆนะคะ และที่สำคัญมากกว่านั้นนะคะ คือการที่เราส่งต่อความสำเร็จซ้ำแล้วซ้ำอีกค่ะผ่านระบบที่เป็นระบบอัจฉริยะอันรวดเร็วนะคะ ทุกโซเชียลมีเดียของเราเราก็เรียกว่าไปยึดครองหมด ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะคะ TikTok นะคะ Instagram นะคะ Facebook นะคะ เราก็ไปทุกโซเชียลค่ะ คนของเราไปทุกโซเชียลค่ะ และมันเป็นการขยายเติบโตง่ายมากค่ะ วันนี้ถ้าขยายเติบโตง่ายมากแต่ระบบไม่พัฒนา นั่นหมายความว่า ระหว่างที่เราหยุดมันก็มีความพัฒนาขึ้นทำไมประเทศเกาหลี ถ้าคุณดู K-pop เมื่อก่อนกับ K-pop ปัจจุบันนี้ คุณว่าตอน K-pop นั้นก็ล้ำแล้วนะ ถูกไหม K-pop นี้ยังล้ำกว่าอีก มันคือเทรนด์ของโลกที่เราหยุดไม่ได้ค่ะ แต่ระบบโดยทั่วไปเขาให้คุณเนี่ยแบบเดาไม่ได้ เพราะเขาไม่ได้เป็นคนเขียนระบบ กว่าจะจ้างเขียนระบบเสร็จก็หกเจ็ดเดือนหรือบางทีเป็นปี พอเขียนเสร็จปั๊บเอาล้าไปอีกแล้ว นึกออกว่า แต่ทำไมเราพัฒนากันทุกวัน เพราะเราเป็นคนเขียนระบบเองนะคะ ที่สำคัญเรามีโรงงานของเราเองอีกต่างหาก ดังนั้นเนี่ยคุณภาพของสินค้าเมื่อเทียบกับราคาตามท้องตลาดเราจึงกินขาดทุกสถาบัน เพราะเราไม่ได้จ้างใครผลิตค่ะ เราจ้างตัวเราผลิตเอง ดังนั้นเนี่ยต้องบอกแบบนี้ว่าดีถูกผูกขาดยอดเยี่ยมนะคะ เฟี้ยวมากนะคะ ต้องยืมคำพี่นินนะ หล่อเฟี้ยวก็เจียวเรืองแสงมากเลยนะคะ <laughs>